Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh. this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the. สวัสดีครับอยู่กับผมนายปาโมดกับช่อง <coughs> SR เดี๋นี้เราจะไปหาอาหารกินครับที่นาราธิวาส <Nope. S 1> คลิปที่แล้วไปกินกาแฟแล้วรอบนี้ไปหาข้าวกินครับตอนนี้มีอยู่ห้าลำครับ CPR 6 5 0 R สองลำ MT 07 1ลำแล้วก็ Z250 1ลำแล้วก็ CB 5 0 0 X 1ลำครับเดี๋ยวไปรับสมาชิกเพิ่มอีกครับสองลำลูกแกอยู่ตรงไหนไม่รู้ปลาดีหรือเปล่าเขาบอกเขารอใช่ไหมครับ มาเช้าฝนตกครับตอนนี้อากาศเริ่มแจ่มใสและออกได้บัสซี่ครับพันนี้ลัสซี่ ครับเบีห้าร้อยเอ็กโหดจังเลย oh, หกห้าศูนย์ลำเนะี่ถ้าให้คันนี้นำนี่ตามไม่ทันครับให้คันนี้นำหน้านี่ผู้นำของเรา วันนี้รถซี่แต่งตัวหล่อมากครับสุดยอดขี่คันไหนหล่อทุกคนันหมดปอกเลยนะวันนี้หมดปอกเลยเอาไปวางไปด้วยหรอไปวางไปได้หรอโอเคคันไหนคันไหนอ,อ๋อใบคันไหนอ๋อใส่หมวกใส่หมวกอย่างเยอะวกใส่หม แถาลำโบลำเน่เขาเปลี่ยนท่อใหม่ครับวันนี้โอ้ยนี่ลั่นจริงๆตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนปลายสิบแดนิ้วแะเปลี่ยนป,ปลายเปลี่ยนแค่ปลายยังเลยร้ <c oughs> องงบอยู่ ข่าวาว่าผสมฮอนด้า một 1 của lòng. <coughs> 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 ทีมครับวันนี้มา1 2 3 4 5 6 7 7มลำไปหาข้าวกินที่นาราครับวันนี้รอกเพื่อนอะไรคนน, <c oughs> น,ลลนี้ทำไมลั่นยังเลยลำเนี้ยลำนี้ทำไมลั่นยังเลย <c oughs> ท่อใหม่ลั่นดีมากเลยครับ

เติมน้ำมันเสร็จไปกันต่อครับ อีกแล้วครับสามจังหวัดนี้ดันเยอะจริงๆครับ แล้วก็ถึงทางเข้านาราเป็นเทียบร้อยครับไม่รู้ทีมงานจะพาไปกินอาหารร้านไหน พอดี5,000พอดีไปพร้อมกัน จะมีด่านของพี่ๆตำรวจแล้วก็พี่อ,อสสครับเฝ้าอยู่ประจำครับจุดนี้ เรียบร้อยมีที่เดียวมั้งที่นา,าราที่เปิดที่อื่นไม่ทราบเหมือนกันนี่อะไรว,วันนี้พามากินข้าวไกลวันนี้บรรยากาศที่ร้านอย่างนั้นนี่ยไปยีไปยแเลย นี่อาหารที่นราครับไม่มีปูครับที่กะปีเขามีปูไอ้ไมีซุปที่กะบีมีปูแต่ที่นี่มีซุปโอ้ยดูลาบ้านเลงครับนเลเชิญรับประทานเที่ยงครับเที่ยงนีกที่สองอีกที่สองโอ้โหวันนี้เรกตีเทโกงเหนื่อยครับต้องกินเยอะหน่อย วินกับเร็วนี้ไม่รู้ไปอุทยานกันไหมก็พัอลูกตอวเดี๋ยวะมงเดี๋ยวกาแฟกาแฟสดมันจะกาแฟสดรสดีโอโอ้โหอังแยอกลับบ้านนอนจุกแน่วันนี้อิ่มแล้วไปหากาแฟกินต่อครับนี่ร้าน เปิดร้านเดียววันนี้น่า,าที่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ครับเขาปิดยาวๆใครสนใจก็แวะมาชิมได้ครับร้านนี้อร่อยครับซุปแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงนี้อร่อยมากเลยไม่ผิดหวังครับถ้ามาแวะละหมาด แป๊บนึงครับเดี๋ยวไปหาของกินกันต่อหลังจากละหมาดเสร็จทำธุระส่วนตัวเสร็จก็มาขี่รถวนสักรอบหนึ่งครับ ชมบรรยากาศริมทะเลสวยๆเดี๋ยวเราก็ไปแวะหากาแฟกินกันต่ออเขาเปิดแล้วครับตรงนี้ไม่ได้มานานแลครับนี่คือหาดอาลาทัศน์บรรยากา,กาศก็ดีเหมือนเดิมครับคนเยอะมากเลยครับ ของเพียบเลยกระปงกระเป๋าเสื้อผงเสื้อผ้าร้านค้าก็เยอะครับ เลข,ขึ้นลมแรงมากวันนี้วันอาทิตย์คนก็มาเที่ยวเยอะเหมือนกันครับเพียบเลย เก้าห้าสามร้อยครับน้ำมันลงยังครับลงแล้วเหรอเช็คลมกันสักนิดครับเดี๋ยวต้องออกเดินทางกันต่อเติมยัง น้ำมันเสร็จก็เดินทางกันต่อครับนี่ก็ทางเข้าอา่อาวมะนาวครับคนน่าจะเยอะแน่เลยวันนี้วันอาทิตย์ 你เอา嘛，那。 ชื่อร้านอะไรครับอ,อะไรนะอาเกนกาแฟอาเกนกาแฟใครสนใจก็แวะมาชิมได้ครับบรรยากาศดีมากเลยดีี่มกาเองวันนี้กนะินกาแฟที่เมือไงไทย วันหยุดคับันหยุดวันหยุดวันหยุดของคุณคืออะ